Two thousand years later.
แต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
เข้าในเมืองไง
มึงเข้ามึงแต่งตัวอะไรเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ
ก็เราก็ต้องให้เกียรติสถานที่เขา
สายหมวกมึงนี่ใหญ่กว่าชฎาเจ้าอีกนะ
มันร้อนอากาศมันร้อนน่ะ
ฮะ
อากาศมันร้อนกันฟงกันฝนได้ด้วย
ผมเล่นนี่เดี๋ยวพาไปรู้จักกับพี่เขาพี่
นะ จริงปะเนี่ยได้เลยเดี๋ยวฉันรอ
พี่ครับน้องผมมา
โอเค
สวัสดีฝากเนื้อฝากตัว
ยินดีที่ได้รู้จักน้อง
สาวบ้านนอกมาเจอหนุ่มในเมือง
เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่อสก
ไม่ได้เห็นหน้าเขาเพียงหน่อยเดียว ครั้งนี้จิตใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยแอบมองเขาอยู่ได้
อาจารย์เนาจะเล่าให้ฟัง นักร้องฝ่ายชายร้องดีอักขระเป๊ะ เสียงไม่ค่อยเพี้ยน อาจารย์เนาให้แปดคะแนน นักร้องฝ่ายหญิง ร้องแขว่งไปแขว่งมา สายตาไม่มองคนดู มองหาแต่ผู้ชาย ตรงไหน อาจารย์เนาให้ห้าคะแนน
มีอะไรปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่พี่รออยู่แป๊บนึงเออ มึงขึ้นมาคุย
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมึงไม่กล้ามองหน้ากูเหรอ
ไม่ไม่มองเชี่ยแล้วมึงบังหน้ากูอยู่
ฮะ มึงก็ถอดออกสิ
ไม่อะ
นี่อะไรนี่อะไรนี่มึงมานี่
พี่อะไรอ่ะหนูหนูผิดอะไร
ผิดสิผิดสิ ก็กูอยู่ตรงนี้เนี่ยเอ๋ก็ได้แค่หน้าแค่เพียงหน่อยเดียว
ผิดอะไร
ไอ้ตีศอกก็ดีไหม
พี่
อีงามไส้
คิดมากอ่ะพี่เป็นไรหรือเปล่า
อะ
พี่คิดมากอ่ะ
มึงไม่ให้กูคิดมากได้ไงก็ไอ้นั่นมองตาเป็นมันเลยนั่นน่ะ
พี่ก็รู้อยู่ว่าหนูรักพี่คนเดียวอ่ะพี่คิดมากได้ไหมอ่ะหนูรักพี่
ไอ้ของคนนี้มันไว้ใจได้มันไว้ใจใครได้ไง
อ่ะ
และมึงตัวสวยๆอยู่ด้วย
พี่พี่ต้องไว้ใจหนูสิ หนูรักพี่จะตายนะนะพี่
กู กูให้มึงพูดอีกที
ฮะ
กูให้มึงพูดอีกที
หนูรักพี่คนเดียว
มึงมองสตีนอะไร ฮะ
น้องมีอะไรปะเนี่ย
ฮะ
มีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรผมคุยกับทหารฝั่งนู้น
มาแค่นี้
โอ้
มากมายอะพี่หนูก็รักพี่คนเดียวแหละ
อย่าไปมอง
มึงยังกูเห็นมึงนะ
ไม่มีหรอก
กูจะไปขึ้นเฝ้ามึงอยู่ตรงนี้
พี่ไปสิ
อย่าทำอะไรให้กูไม่พอใจหรือไม่สบายใจ
ฉันรู้แล้วฉันโตแล้ว
ออกลาย
มาก
อีงามไส้ออกลายยังไม่ทันไปไหนเลยแม่โอ้ยได้
อะไรก็ไม่รู้
มีผัวยัง
มองหน้าแค่เพียงหน่อยเดียว
มีผัวยัง
ยังไง
ผัวยังมี
โสด
มีผัวยังมีผัวยัง เฮ้ย เข้าไปทำไมอ่ะ
กลัวฝนตก
เราก็เข้าไปอยู่ในร่มดิแล้วเข้าไปอยู่ในไม้ในหมวกผมมีน้องน้องผมอ่ะ ไง
อะไรยังเหงาวะไม่เข้าไป
แล้วมึงให้เขามาได้ไงมึงให้เขาเข้ามาได้ไง
กูก็เข้ามาเองอ่ะกูไม่ได้ยุ่งดิ
แหม ทอดสะพาน
อ่า
ทอดสะพาน
เออรักคนเดียวแน่
ทอดสะพานไง
กูอย่างงอนสิ
ไม่ต้อง
รักรักนะ
แหม
โอ้
โอ้โหไม่ให้มาหูฟัดหูเหวี่ยงตีกูอย่างงู้นตีกูอย่างนี้ อีวันทอง
เธอ อย่าเป็นแบบนี้สิ
ไม่ต้องมาแบบไม่ไม่
เธอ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 อย่าเป็นแบบนี้สิเธอเธอเขารักเธอคนเดียวนะรู้เปล่านายอย่าทำแบบนี้นะเธอ
ไม่ต้องไม่ต้อง หัวหมวกมึงบังคนเขาคิดไกล
รักอะ
มึงไม่ต้องเอาจุดอ่อนของกูมาอ้อนกู
ทำไงได้ก็เธอคิดมากอ่ะเธองี่เง่าตลอดเลย
ทำไม น้องกูเหมือนขี้ไง ไงขี้อะขี้อะ อี
นายหรอก
อีวันทอง อีโมลา
อะไรน่ะ
อีกากี อีร้อยหัวใจ
โอ้ย
คน
เราไป
แม่ง
โลก
ไว้ใจไม่ได้ แหมหัวจิตหัวใจมึงทำด้วยอะไร
น่ารัก
กูเคยไปมีคนอื่นเลย
ขอบคุณมาก
ฮะ
จะไม่รู้
ไอ้ผู้ชายไอ้ผู้ชายอะดูดิดูดิตัวเราก็
มาแล้ว
แหมหญิงก็ร้ายชายก็ชั่ว
ไอ้สีชน ว่าใครอ่ะ